จริงๆอยากจะให้ข้อคิดตบท้ายเล็กน้อยไว้ว่า พระพุทธองค์เนาะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะสอนให้ละชั่วทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เนาะเรื่องราวทั้งหลายแหล่เนี่ยเรื่องกับคนบางคนจะเป็นโค้ชเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องเคนเรื่องรถชนเรื่องชายชู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ บางทีอะเราชอบคิดว่าเราทำบุญ เราทำอะไรดีๆก่อนที่จะทำบุญก่อนที่ทำดีช่วยกรุณาละชั่วก่อน สำคัญ เราละชั่วละบาปก่อน อะไรก็ตามการกระทำอะไรก็ตามการพูดการคิดอะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดความคับข้องความไม่สบายกายไม่สบายใจก็ดี แปลว่าบาปเนาะ
ครับ
ช่วยละก่อนนะก่อนที่จะทำบุญไม่ใช่ตะบันตะบันในการทำบุญทำบุญคุณไม่ละบาปเลยอ่ะมันไม่มีทางอ่ะที่มันจะบุญมันจะ
อืม
สมบูรณ์ของมันบุญมันจะไม่ได้ขาวสะอาดของมันและเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณไม่ละชั่วแล้วคุณจะทำจิตใจให้บริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้ ก่อนที่ไปเชื่อใครอย่างเช่นไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ย เนาะเขาจะทำดีอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะโดยทั่วไปนะ เขาจะทำดีไงก็ตามเขาทำบุญอะไรก็ตาม ละชั่วให้ได้ก่อนเนาะให้เขาละชั่วก่อนนะ ตัวเองก็เหมือนกันเนาะ ละชั่วก่อนเนาะแล้วค่อยทำดีนะแล้วค่อยทำจิตใจบริสุทธิ์ในครบองค์ประกอบ
ครับ ครับ
นะฮะ